ขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะแม่ แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาข้างล่างเอาไง
โทรศัพท์เฮียมีสัญญาณด้วยวะ
มี
โทรศัพท์ผมแม่งตายเลยอะ
เออเหรอ มี เข้ามาแล้วนะครับนะ ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะครับนะแชร์ให้ก่อนนะครับนะ ล้อมสอบบุหรี่ให้ด้วย
พี่เดินไปแล้วพี่ เดี๋ยวก็โดนหรอก
ล้อม
รู้แล้วมันต้องฉี่แป๊บนึง
ขึ้นบนก่อนไหม เดี๋ยวสำรวจไปก่อนนะ ทีละช็อตทีละทีทีทีละช่วง เอาไงขึ้นบนก่อนไหม
ไปเลยไม่เอา
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วอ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  สวัสดีทุกคนนะครับนะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แชร์ให้ก่อนใครแชร์ขอขอบคุณนะครับนะใครแชร์ขอให้หล่อใครแชร์ขอให้สวยนะครับนะเออเอางี้ดีกว่าแชร์ให้ทีนะครับนะแชร์ให้ทีแท็กเพื่อนแท็กพี่มารับชมกันนะครับนะตะบันหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับนะร้อยกว่าท่านแล้วนะครับนะตะบันหัวใจไปเยอะๆนะครับนะเออเคาะหัวใจไปพร้อมๆกันเฮ้ย
พร้อมยังเฮีย
พร้อมแล้ว
เฮียพร้อมยัง
โทษทีนะครับนะมาถึงช้า
ให้ตะบันไปก่อนให้ตะบันไปก่อน
ไม่เป็นไรนะครับนะเดี๋ยว เราเลทเวลาไปแล้วกันนะครับนะเออ ฝากด้วยนะครับนะฝากนะครับนะฝากเคาะหัวใจรัวๆให้ทีนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆให้ทีเคาะไปพร้อมๆกันหัวใจมันจะขึ้นเร็ว
เฮียเสียงอะไร
มึงเหรอ
ผมอะไรอะเสียงอยู่ข้างใน test วอ test วอ สวัสดีครับ
โอ้โหยุง
สวัสดีนะสวัสดีทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วนะฝาก ขอเทรัวๆแชร์หน้าโอให้ด้วยนะ
เราประวัติก่อนหน่อยนึงดีกว่าไหม เอาประวัติประวัติหน่อยนึงก่อนไหมถามบีดิประวัติเป็นไง ถามบีดิวอถามบีดิ
บีบีประวัติเป็นไงบีบีประวัติเป็นไง
ไปเข้า เดี๋ยวบีวอมา
เขาบอกว่ามี สาวท้องกลม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นิดนึง ขออีกที
ไปบอก
test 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 ขออีกที
เขาเห็นเขาดูแลเขาบอกว่ามีสาวท้องกลม ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตยังไงนะ
แต่ที่นี่เสียชีวิตแน่นอนนะครับนะ
เหมือนจะผูกผูก
ตายท้องกลม
ผูกตรงนั้นน่ะ ผูกคอผูกคอ
ในห้องน้ำอะ
ในห้องน้ำใช่ไหม
หรือว่าข้างบน เฮ้ย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วนะครับนะ
วิญญาณ
แชร์ให้หน่อยนะครับนะ
ผี
ประวัติประมาณนี้เลยนะ ล้อม
มีใครอยู่ไหมครับ
ไอ้ ล้อม
เสียงมันมาจากข้างใน
ก็เรียกเขาก่อนไหม
ก็เสียงมาจากข้างใน
ก็บอกก่อนดิเรียกก่อนดิ ก็ไปไอ้เกี้ยเขาสีสัวคนหรือเปล่า
เรียกใคร
ก็ถามนี่กินใครอยู่เปล่า
มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ย
อะไร
เสียงคนเดิน ที่ตรงนี้เลย ถามบีดิเฮีย มีใครอยู่ปะเนี่ย
ในนี้มีใครอยู่ไหม
ไม่มีไม่มีคนนอกไม่สามารถเข้าได้นะพี่
บีมีคนเดิน
บีแต่มันมีเสียง
เสียงคนเดินเสียงโคตรชัดเลย ไอ้ล้อม
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบก็เป็นได้
เฮ้ยไอ้ล้อม
อะไร
ชุดขาว ผู้หญิง
ผู้หญิงนะ
เฮ้ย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 
สวัสดี
ไอ้ล้อม
บีบีมันมีคอมเมนต์บอกว่าผู้หญิงชุดขาว
ประตูแม่งเปิด ไอ้ยี่ต่อหน้ากูเลย
เฮียเดี๋ยวมาหลอนน่ะ
ไม่หลอนไอ้ล้อมประตูนี่เปิดเอง
สวัสดี
ไอ้ล้อม ไอ้ประตูไม่เปิดเอง
เอ้ยเอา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 ทีละทางเฮียเอาทีละทางดิ
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮีย
หลอนไปหมดแล้วเหี้ยประตูเปิด ประตูเปิดเองไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ไอ้ล้อม วอถามบีนี่เอาชัวร์ดิมีคนอยู่ไหมเนี่ย
บีเอาดีๆมีคนอยู่ปะเนี่ย เอาดีๆ
เฮ้ยแม่งชัดนะแต่นี่แต่คอมเมนต์เนี่ยชุดขาวเพียบเลย
คอมเมนต์ชุดขาวเลยวะ
ไม่มีแน่นอน
เออ
สาบานเลยไม่มี ไม่สามารถเข้ามาได้นะคนนอกอะ
ใช่เหรอ
บีแล้วมันมีคอมเมนต์บอกชุดขาวชุดขาวชุดขาวอะไร
เห็นเปล่า
เอาแน่ๆ
บีเห็นป่ะบีเห็นไหมเนี่ย เอาดีๆ
สวัสดีครับ สวัสดี
ลองเดินไปดู ค่อยๆลองเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป
บีมันมีเสียงเหมือนสวดสวดสวดมนต์หรืออะไรสักอย่าง
แล้วมันมีเสียงด้วยเป็นคน
เหมือนเหมือน เหมือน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 ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
เออ อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
เฮียเฮีย
ตอนคุยอะ ตอนที่คุยกับมึงอะคุยอะไรแวบๆอะ เห็นปะทุกคนเห็นปะ เฮ้ย
กูต้องเปิดดูเลย เฮีย
บีดูอะไรอยู่วะ
ใครเห็นอะไรนะคอมเมนต์นะครับใครเห็นอะไรคอมเมนต์นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมขอเปิดดูอ่านคอมเมนต์
ในห้องขับ เห็นเงานี่ไงไอ้บอกไอ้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 ล้อมเงา
เงาอะไร เงาผมหรือเปล่า
ไม่ใช่เงามึง ทุกคนนะแชร์หน่อยแชร์หน่อยยอดแชร์น้อยมากเลยแชร์หน่อย ไอ้ล้อม ล้อม
อะไร
หางตากูเห็น เห็นเป็นผู้หญิง
ข้าวเหนียวติดเปล่า
เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เลย ถามบีนี่ว่าห้องไหน เสียชีวิตห้องไหน มาแล้วแชร์หน่อยนะยอดแชร์น้อยมากเลยทุกคนตะปันหัวใจหน่อยหัวใจเท่าไหร่เองหัวใจโอ้โหเจ็ดพัน ขอหัวใจไปพร้อมๆกันนะครับนะขอหัวใจไปพร้อมๆกัน
ขาวขาว
ฮะ
เงาผี
เนี่ย
สวัสดีครับ บีบีมันมีเสียงผู้หญิงร้องร้องมาจากข้างในอ่ะ
เสียงเดินลากเท้าโคตรน่ากลัวเลย
ชุดขาวคน
เสียง ขอหัวใจส้มด้วยนะครับนะ
ออกมาดิ วิญญาณผู้หญิง
โอ้ยกูไม่กล้า เหี้ยปกติกูจะลี้แหละลี้กะลี้ให้เนี่ยไอ้ลอม
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อย่าอย่ามามาดูดิมาดู
ไอ้ลอม ลอม ใช่มึงโอ้โหมึงหันหลังมาอย่างนี้ดิ
โอ้ยเสียว โอ้ย
อะไร หันกลับมาดีๆดิหันมาโอ้โหเหี้ย โอ้ย ยี่เดี๋ยวทิ้งกล้องแม่งเดินคนเดียวเลย ในไรเห็นปะวะ ไอ้รอง ไอ้รองในไรเห็นปะวะ ไอ้รอง ไอ้เหี้ย ในไรเห็นกันเปล่า ไอ้รอง
บีเมื่อกี้มันมีเหมือนเหมือนคนยืนอยู่หลังเฮียเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ย ในไรเห็นปะวะ
ไม่รู้ ชุดขาวชุดขาว
ชุดขาวเออ
ใจเย็นใจเย็นเฮียใจเย็น
เอ้ยว้าวไป เหี้ย โอ้ย เหี้ย อะไร
ขาวเฮียขาวโอ้ สวัสดีครับ
ลอง แชร์หน่อยนะครับนะทุกคนแชร์หน่อยนะ ขอหัวใจรัวๆหน่อยนะ ตะวันหัวใจรัวๆหน่อย โอ้ยโอ้ย เหี้ยเอ้ยเสียวสันหลังชิบหายเลย เอ้ยเอ้ย
เสียวอะไร กูเนี่ยเสียว
เอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดี
ไอ้หลอม
อะไร สวัสดีครับ
หลอม ไอ้หลอมไอ้หลอมเฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
อะไร
เฮ้ย
บีบีเฮียเฮียเฮียเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไร
ใช่ปะวะ
เห็นอะไร
บีเห็นปะ
บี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 เห็นไหมในไลฟ์อ่ะในไลฟ์เห็นหรือเปล่า เฮียเฮียใจเย็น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 เฮียเฮีย เฮียใจเย็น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 เฮียเห็นอะไรวะ เฮ้ยบีบีบีเฮียเห็นอะไรไม่รู้เฮีย
ล้อม
เฮียเห็นอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เฮียใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
บอกว่าชุดขาวเดินในกระจก
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
หันไปแล้วมันไม่มี
กระจกไหน
เฮ้ย
กระจกนี่เหรอ
กูเห็นไอ้เนี่ย
มันไม่มี
มันมันไม่มีเออ มันไม่มีเห็นไอ้นี่ชัดเลย
ใช่เหรอ
เออ
ในกล้องเห็นแล้วเนี่ย
เห็นดิ
ใครเห็นใครเห็น
เฮ้ยใคร
ใครเห็นขอหัวใจนะใครเห็นขอหัวใจให้หน่อย
ไอ้รอมเคยบิดลูกบิดวะ
ใครอ่ะ
ไอ้บิดลูกบิด
เฮียเมื่อกี้มันมีเสียงผู้หญิง ได้ยินป่ะ สวัสดีครับ
เฮ้ย
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่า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 ยิงฉุบ
เฮ้ยไม่อยู่มันไม่เป่า มันไม่เป่า ไม่เป่าไอ้ดอก
คนแพ้เข้าไปดูเป่าเป่ายิงฉุบ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรอะไรขาวๆวะ
เป่าดิเป่ายิงฉุบคนแพ้เข้าไปดูคนแพ้เข้าไปดูเป่า
เฮ้ยอะไรเขา ไอ้เหี้ยอะไรขาวๆวะ
เป่า เป่าเป่ายิงฉุบคนแพ้เข้าไปดู
โอ้ย
คนแพ้เข้าไปดูเป่า
ไม่เอาไม่เป่า
เป่า
ไปไปดูดิ
ใครอยากให้เฮียเข้าไปดูกดหนึ่ง
ไม่เอาไอ้หลอก
ลอมกดสอง เฮียกดหนึ่งลอมกดสอง เข้าดูคนเดียว ได้ยินปะในห้อง วิญญาณสัมภเวสี พี่ผู้หญิง ที่ผูกคออยู่ในที่แห่งนี้ ถ้าท่านยังอยู่ จงโดนบันดาลใจ
อะไรพี่เสียงอะไรอะ
เสียงกรี๊ด
โอ้กูพิงเสาแล้วไอ้หลอมไอ้เหี้ย
เสียงกรี๊ด จงโดนบันดาลใจให้ทุกคนกดหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้หลอมไม่เอาแล้ว
จงโดนบันดาลใจให้ทุกคนกดหนึ่งสาธุ
เฮ้ยเหี้ย
ไหนดูคอมเมนต์ อุ้ยหนึ่งบานเฮียเข้า
สอง สองไอ้
หนึ่ง
สองไม่เอา
เฮียเข้าไปเฮียต้องเข้า เฮีย
เฮ้ยกูต้องเข้าอ่ะ
เฮียเข้าไปคนเดียวเข้าไปดูคนเดียว
ไอ้หลอมมึงจะไปไหนนี่
อะไรแล้วก็อยู่ตรงนี้
เหี้ย อยู่นี่ก่อนดิ ใครอยู่ในห้องฮะ มีใครเหี้ยมีฮือด้วย ไอ้หลอม มีฮือด้วย
คืออะไรเข้าไปดี
ดอกมึงก็ไอ้สัตว์
เนี่ยเขาเขากดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เงียบดิเหี้ย
เข้าไปสิ
เฮ้ย
ใครใครใครได้ช่วยเคาะหัวใจให้เฮียหน่อยโอ้ตอนนี้หัวใจให้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหหัวใจเคาะมาอีกเคาะมาอีกเคาะมาอีก
ไอ้เหี้ยมันมีเสียงอยู่ในห้องเนี่ย
ก็เข้าไปดูดิ
เอาดีไอ้ล้อม
เข้าไป
ล้อม
อยู่ตรงนี้
โอ้ สัตว์
อ่ะ เลือกเอาซ้ายขวา ซ้ายสดๆเลยเมื่อกี้ซ้ายสดๆเลยเฮีย ซ้ายสดๆเลยนะ
เอาไหนก่อนวะทุกคนมึงพิมพ์มาหน่อย ซ้ายหรือขวา
เฮียซ้าย
ไอ้เหี้ยหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยคนเป็นผีแล้ว เหี้ย
มานี่
เฮ้ยเอาคนเป็นผีเหี้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้ล้อมอยู่ไหนไอ้ล้อมล้อมอยู่ไหนไอ้ล้อมไอ้เหี้ยล้อมอยู่ไหน ไอ้ล้อมไอ้เหี้ยล้อมไอ้ล้อมไอ้โถ่ไอ้ล้อม ล้อมอยู่ไหนเฮ้ย ไอ้ล้อม เฮ้ยเฮ้ยล้อมอยู่ไหน ไอ้บีเปิดไหลเลยเปิดไหลคนเป็นผีเลยเฮ้ย ไอ้บอยล้อม บีเปิดเพลงก็ไม่ผีเลยวอนี่ล้อม เฮ้ย ไปรับชมต่อที่คนเป็นผีนะที่เพจ บุ๊กบุ๊กนะครับนะผู้ติดตามแปดแสนเจ็ดดูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บีเปิดอะไรยัง บีมายัง เฮ้ย ไปรับชมต่อที่คนเป็นผีนะครับนะไปรับชมต่อที่คนเป็นผีที่บุ๊กบุ๊กนะครับนะที่บุ๊กบุ๊กนะครับอ้าย